สวัสดีครับ วิชาฟิสิกส์ระดับมัธยมปลายนะครับ บทที่ 20 ฟิสิกส์นิวเคลียร์และฟิสิกส์อนุภาค สอนโดยสุนทร พิมเสน หัวข้อ 20.2.2 รังสีจากธาตุและไอโซโทปกัมมันตรังสีนะครับ ก็หัวข้อนี้ก็เป็นหัวข้อย่อยของ 20.2 นะ 20.2 เนี่ยเราพูดกันถึงกัมมันตภาพรังสีนะครับ แล้วก็หัวข้อกัมมันตภาพรังสีเนี่ยก็แบ่งเป็นหัวข้อย่อยหลาย ๆ หัวข้อนะ เพราะว่าเนื้อหาจะค่อนข้างเยอะนะ หัวข้อย่อยแรกก็คือ 20.2.1 เนี่ยนะคลิปก่อนหน้านี้เราได้พูดกันถึงการค้นพบกัมมันตภาพรังสีไปแล้วนะ พูดถึงที่มาที่ไปนะของการค้นพบ กัมมันตภาพรังสี แล้วก็พูดถึงคำต่างๆนะที่เข้ามาเกี่ยวข้องนะ ทีเนี้ยพอมาในหัวข้อนี้เราจะลงลึกไปในตัวรังสีที่แผ่ออกมานะครับ คือจากหัวข้อที่แล้วเนี่ยเราพบว่านะมันจะมีธาตุบางชนิด หรือธาตุบางไอโซโทปเนี่ยที่มันปล่อยรังสีออกมาได้เอง โดยไม่ต้องไปกระตุ้นมันเลย มันก็ปล่อยรังสีออกมาได้ นะครับ และรังสีที่ปล่อยออกมาเนี่ย นะพอศึกษาละเอียดปรากฏว่ามันมีธรรมชาติที่ต่างไปจากรังสีอื่นๆก่อนหน้านี้ นะครับ คืออย่างก่อนหน้านี้นะอย่างในบทก่อนอย่างเนี้ยนะเราก็พูดกันแล้วว่ารังสีนะในบทฟิสิกส์อะตอมอะนะวัตถุที่อยู่ในอุณหภูมิห้องอะเอาเป็นว่าวัตถุที่อยู่ในอุณหภูมิที่สูงกว่า0 องศาสมบูรณ์เนี่ยมันมีการแผ่รังสีออกมาเสมอนะเราเรียกว่าการแผ่รังสีความร้อนถูกไหม นะหรือในตอนที่มีการค้นพบรังสี X อย่างเงี้ย นะเราก็ว่ากันว่าถ้าเราไปกระตุ้น ธาตุบางตัวสารบางตัวดีๆเนี่ยนะให้พลังงานกระตุ้นดีๆมันจะปล่อยรังสีชนิดหนึ่งออกมาที่มีความสามารถในการทะลุทะลวงสูงมากก็คือรังสี X นะแต่ว่า รังสีเหล่านั้นเนี่ยนะที่มันปล่อยออกมาเนี่ย มันจะต่างกับ กรณีนี้นะมันจะต่างกับการปล่อยรังสีออกมาจากธาตุ กัมมันตรังสีหรือธาตุ ที่เป็นไอโซโทปของกัมมันตรังสีต่างกันยังไงก็คือธาตุเหล่านี้ปล่อยรังสีออกมาได้เองไม่ต้องให้พลังงานไปกระตุ้นมัน นะครับ แล้วก็ความ ต่าง นะที่สำคัญมากๆนะก็จะมีอยู่2ประการนะความแตกต่าง สรุปได้อย่างนี้นะว่าความแตกต่างระหว่าง ธาตุที่ปล่อยออกมา รังสีที่ปล่อยออกมาจากธาตุกัมมันตรังสีนะหรือไอโซโทปของธาตุกัมมันตรังสีเนี่ย มันมีความแตกต่างหลักๆ2ประการที่แตกต่างจากรังสีอื่นๆนะ ที่ว่ากันในบทก่อนหรือว่ากันก่อนหน้านี้นะ ต่างกันยังไงครับ2ประการก็คือ1นะมันรังสีเนี่ยมันเบนในสนามแม่เหล็กได้ นะ นะจากการศึกษา อะไรล่ะ รังสีของธาตุหรือของไอโซโทปของธาตุกัมมันตรังสีนะ มันมี ความต่างจากรังสีอื่น2ประการประการแรกนะเบนในสนามแม่เหล็กได้ นะ ก็คือยังไงเช่นถ้าเราปล่อยรังสีออกมาผ่านสนามแม่เหล็กนะครับแล้วก็อาจจะให้อันนี้เป็นแผ่นฟิล์ม นะเราปรากฏว่ารังสีที่ให้ออกมาเนี่ย มันไปทำให้แผ่นฟิล์มปกตินะถ้ารังสีมันไม่เบนอ่ะมันควรจะทำให้แผ่นฟิล์มบริเวณนี้มันดำถูกไหม นะแต่ปรากฏว่าสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือว่ามันทำให้แผ่นฟิล์มบริเวณนี้ดำด้วยบริเวณนี้ดำด้วยแสดงว่ามันมีการเบนออกมานะครับ ทีเนี้ย นะ ถ้ามันเบนในสนามแม่เหล็กได้เอาละ นะสิ่งที่จะค้นพบตามมาเนี่ยโอ้มันเรื่องใหม่เลยครับเรื่องใหม่เรื่องใหญ่เลยก็คือว่ารังสีเหล่านี้มันมีประจุแล้วมันไม่ใช่คลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าอย่างเดียวแล้วแหละนะรังสีก่อนหน้านี้ที่เราพูดกันถึงเนี่ยมันเป็นคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าทั้งนั้นเลยนะที่แผ่ออกมานะแต่ตรงนี้เนี่ยมันคงเป็นอนุภาคแล้วแหละเป็นประจุแล้วแหละนะเดี๋ยวเราจะมาสรุปให้ว่ารังสีแต่ละประเภทเนี่ยมันมีอะไรบ้างแล้วก็ มีลักษณะยังไงบ้างนะอันนี้ประการแรกมันเบนในสนามแม่เหล็กประการที่2เนี่ยก็คือว่ามัน ทำให้อากาศนะแตกตัวเป็นไอออนได้ นะ ทำให้อากาศแตกตัวเป็นไอออนได้ซึ่งการแตกตัวเป็นไอออนเนี่ยมันก็มีเครื่องมือที่จะวัดออกมาได้นะสังเกตแล้วก็วัดออกมาได้ นะหรือถ้ามันแตกตัวหนักๆเข้าเนี่ย มันก็อาจจะอะไรล่ะสังเกตได้ด้วยซ้ำนะแต่ว่ามันก็เอาเป็นว่าหลักๆเนี่ยรู้ได้ไงว่ามันมีการแตกอากาศแตกตัวเป็นไอออนเมื่อมีรังสีนี้ผ่านก็คือมัน มีการอะไรล่ะมีการวัดได้นะมีเครื่องมือที่จะวัดได้ นะครับ อ่ะทีเนี้ยเรามาดูกันว่านะ รังสีที่แผ่ออกมานะจากการศึกษาในเชิงลึกเข้าเนี่ยนะ เราพบอย่างนี้ครับว่ารังสีที่แผ่ออกมาเนี่ยมันจะมีอยู่3ประเภทนะ มีรังสี3ประเภท นะที่แผ่ออกมาจากธาตุกัมมันตรังสีนะ3ชนิดนะไม่ใช่3ประเภท3ชนิด อ่ะอันนี้ก็อาจจะต้องจดเอาไว้นะหนึ่งก็คือรังสีแอลฟา นะรังสีแอลฟา นะทีนี้ลักษณะของรังสีแอลฟาเนี่ยมันมีลักษณะยังไงอ่ะก็คือประการแรกนะ จากการศึกษาอันนี้พบว่ารังสีแอลฟาแท้ที่จริงแล้วมันก็คือนิวเคลียสของฮีเลียมที่มีความเร็วสูงนั่นเอง นะ มันก็คือนิวเคลียสของฮีเลียม นะความเร็วสูง นะอ่ะอันที่สองนะครับก็คือว่า มันมีประจุไฟฟ้าเป็น 2e เป็นบวก 2e นะประจุบวก 2e e ก็คือประจุอิเล็กตรอนบวก 2e ก็คือบวก 2 เท่าของประจุอิเล็กตรอน นะมีประจุเป็นบวกครับ นะมีมวล เขาหามวลออกมาได้ด้วยนะจากการศึกษามีมวลเท่าไหร่ 6.644657 คูณ 10 กำลังลบ 27 กิโลกรัมนะครับ นะ <laughs> ที่จริงอาจจะไม่ต้องจำถึงขนาดตัวเลขเหล่านี้ก็ได้นะ <laughs> แต่ว่าให้รับรู้เอาไว้อะนะ แล้วก็ปรากฏว่ามัน อะไรล่ะทะลุผ่านอากาศไปได้ 3-5 เซน ก็คือเคลื่อนที่ผ่านอากาศไปได้ 3-5 เซน นะโอ้ก็ไม่เยอะนะ นะ มันมีอำนาจในการทะลุผ่าน อากาศ เรียกว่าอะไรอำนาจทะลุผ่านนะอำนาจ ทะลุผ่าน นะก็คือผ่านไปในอากาศนะมันจะเคลื่อนที่ไป ได้ประมาณ 3-5 เซนครับ 3-5 cm นะอำนาจทะลุผ่านอันนี้รังสีแอลฟา แล้วก็มีการเบนในสนามแม่เหล็ก นะ เบนใน สนามแม่เหล็กเพราะมันมีประจุไง นะเบนในสนามแม่เหล็กแล้วก็ประการสุดท้ายเนี่ยมันทำให้อากาศเนี่ยแตกตัวเป็นไอออน ได้ 2,500 เท่านะเทียบกับรังสีแกมมานะ ทำให้ อากาศ แตกตัว เป็นไอออนได้ นะ ก็คือได้ 2,500 เท่า เทียบกับแกมมาเดี๋ยวแกมมาคืออะไรเดี๋ยวแกมมามา ครับรังสีแกมมา อ่ะอันนี้คือรังสีแอลฟานะ ตัวที่2นะ ตัวที่2ก็คือ อะไรรังสีบีตานะครับ รังสีบีตา นี่ลักษณะของรังสีบีตานะ ธรรมชาติของรังสีบีตามันมีลักษณะมีสมบัติตามนี้ครับก็คือ มันก็คืออิเล็กตรอนที่ความเร็วสูงนั่นเอง นะอิเล็กตรอน ความเร็วสูง มีประจุเป็นลบ e ครับก็ประจุอิเล็กตรอนนะลบ e นะประจุเป็นลบ นะแล้วก็มีมวลก็ประมาณมวลอิเล็กตรอนก็คืออิเล็กตรอนน่ะนะ 9.109 109390 นะคูณ10กำลังลบ31กิโลกรัมนะ แล้วก็มีอำนาจทะลุผ่าน นะอำนาจทะลุผ่านก็คือวิ่งผ่านอากาศไปได้อะนะ10ถึง30เมตรโอ้ไกลนะ1ถึง30เมตรอำนาจทะลุผ่าน นะคือ1ถึง30เมตรโอ้นี้ไปไกลกว่ารังสีอัลฟาเยอะ นะครับ แล้วก็ อันที่3ก็คือว่า เบนนะมีการเบนในสนามแม่เหล็ก เบนในสนามแม่เหล็กนะครับ มีการเบนในสนามแม่เหล็ก แล้วก็ลักษณะการเบนเนี่ยตรงข้ามกับอัลฟา นะ ตรงข้ามกับอัลฟา แต่เบนมากกว่านะ และเบนมากกว่า อัลฟา ในสนามแม่เหล็กเดียวกัน แม่เหล็กเดียวกัน โอเคนะ แล้วก็อัน จากนั้นสมบัติอีกอันหนึ่งก็คือว่าทำให้อากาศแตกตัวเป็นไอออนได้เหมือนกันนะ ทำให้ อากาศ แตกตัว เป็นไอออนได้เท่าไหร่ครับได้แค่100เท่านะ100เท่า ของบีตา ของรังสีบีตา นะครับอ่ะอันนี้รังสีประเภทไม่ใช่100เท่าของรังสีแกมมา อันนี้คือรังสีบีตา นะ ต่อไปรังสีตัวที่ 3 ก็คือรังสีแกมมาครับ รังสีแกมมา รังสีแกมมาตัวนี้พบว่ามัน ก็เหมือนกับรังสีคล้ายๆกับรังสีอื่นๆที่เคยพบมานะครับ ก็คือเป็นคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าแล้วนะไม่ใช่เป็นอนุภาคนะ สองรังสีที่ว่าไปเนี่ยมันเป็นอนุภาคแต่เนี้ยเป็นคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าความถี่สูงนะ เป็นคลื่น แม่เหล็ก ไฟฟ้านะความถี่สูง ลักษณะประการที่ 2 ไม่มีประจุไม่มีมวล ไม่มีประจุ อันที่ 3 ไม่มีมวล นะแล้วก็ อำนาจทะลุผ่านเนี่ยสูงมากนะสูงกว่าอัลฟาและเบต้ามาก อำนาจทะลุผ่าน นะสูงมากๆกว่า อัลฟา และเบต้ามาก มากจนวัดไม่ได้อะนะมันนั่งวัดเป็นเซนอยู่ไม่ได้ นะครับแล้วก็ไม่เบนในสนามแม่เหล็กเพราะว่ามันไม่ใช่ประจุ นะ ความสามารถในการ ทำให้ไอออน ให้อากาศแตกตัวเป็นไอออนเขาบอกว่าเป็น1เท่า นะของรังสีแกมมา นะ หมายความว่าไงเป็น1เท่าของรังสีแกมมา ก็คือมาตัวมันคือรังสีแกมมาถูกไหม ก็คืออาจจะทำให้อากาศแตกตัวเป็นไอออนได้ระดับหนึ่ง นะแต่ว่าไม่มากเท่ากับ อะไรล่ะ รังสีเบต้ากับรังสีอัลฟานะครับ อ่ะโอเคนะก็รังสี3ประเภท นะ ทีนี้งงอยู่นิดนึงก็ตรงที่ว่าแกมมานะ ในหนังสือนะในตารางเนี้ยนะ ที่จริงในตารางเนี้ยเขาสรุปมาให้แล้วนะว่ารังสีแต่ละชนิดเนี่ยมัน อะไรล่ะมีสมบัติยังไงบ้างนะก็ไปเปิดตารางนี้ดูก็ได้นะทีเนี้ย <laughs> รังสีแกมมาเนี่ยเขาบอกว่าความสามารถในการทำให้อากาศแตกตัวเป็นไอออนเมื่อเทียบกับแกมมาก็คือ1เท่านะเอาเป็นว่ามันน้อยสุดแล้วกันนะ นะ ทำให้ อากาศแตกตัว เป็นไอออน ได้น้อย กว่า นะ แอลฟา และบีตาโอเคนะ อ่ะก็ ประมาณนี้นะสำหรับหัวข้อนี้นะ สรุปอย่างนี้ นะ ที่จริงรังสีเบต้ามันมีรายละเอียดนิดนึงนะเบต้าเนี่ยมันจะมีเบต้าบวกเบต้าลบนะนี่เดี๋ยวมันจะมีบทในหัวข้อไอ้พวกฟิสิกส์อนุภาคอีกทีหนึ่ง นะมันจะมีโพซิตอนมีอะไรอย่างเงี้ยมันจะมีรายละเอียดนะอันนั้นเดี๋ยวค่อยว่ากันนะนี่เอาเป็นว่าสรุปอย่างนี้ก็คือว่า ในส่วนของรังสีที่ออกมาจากธาตุกัมมันตรังสีหรือไอโซโทปของธาตุกัมมันตรังสีนะครับก็คือว่าธาตุบางธาตุเนี่ยมันไม่ได้ปล่อยรังสีออกมาทุกไอโซโทปนะมีแค่บางไอโซโทปปล่อยรังสีออกมาแต่รังสีที่ปล่อยออกมาเนี่ยมันจะมีความต่างจากรังสี ก่อนหน้านี้ที่เคยศึกษามาก็คือพวกรังสีจากคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าอะไรพวกเนี้ยนะ คลื่นไมโครเวฟคลื่นอะไรพวกเนี้ยนะรังสีที่แผ่ออกมาจากธาตุกัมมันตรังสีพวกเนี้ยนะมันต่างจากรังสีเหล่านั้น นะความต่างหลักๆเนี่ย2ประการก็คือมันเบนในสนามแม่เหล็กได้แล้วก็ทำให้อากาศแตกตัวเป็นไอออนได้ทีนี้จากการศึกษาลงรายละเอียดเชิงลึกนะเราพบว่ารังสีเหล่านี้มันแบ่งออกได้เป็น3ชนิด นะรังสีชนิดแรกเนี่ยก็คือรังสีอัลฟา นะรังสีชนิดเนี่ย มันคือ อนุภาคที่ถูกปล่อยออกมานะมันเป็นนิวเคลียสของฮีเลียมนะแล้วก็มีลักษณะมีสมบัติต่างๆแต่ก็ว่ากันไปทีละข้อทีละข้อในหนังสือก็ได้นะดูในหนังสือเขาสรุปไว้ให้ละนะเป็นตาราง ตอนนี้ให้เรารับรู้กันว่าตอนนี้มีเบต้าเบต้าเนี่ยมันถือเป็น รังสีที่เป็นอนุภาคที่ใหญ่ที่สุดนะแล้วก็มีประจุเป็นบวกรับรู้ไว้แค่นั้นอำนาจทะลุทะลวงต่ำ นะ ต่อไปคือรังสีเบต้านะรังสีเบต้าเนี่ยก็คืออิเล็กตรอนนะเป็นอนุภาคเหมือนกันเป็นอิเล็กตรอนนะมีประจุเป็นลบ นะอำนาจทะลุทะลวงเนี่ยสูงกว่าแอลฟา นะ มวลเนี่ยก็จะน้อยกว่าแอลฟา อันที่3เนี่ยเป็นรังสีแกมมารังสีแกมมาเนี่ยอันนี้ไม่ใช่อนุภาคนะเป็นลักษณะของคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้านะคล้ายๆกับรังสีก่อนหน้านี้นะไม่มีมวลไม่มีประจุนะอำนาจทะลุผ่านเนี่ยสูงมาก นะก็สรุปได้ประมาณนี้แล้วกันนะครับโอเคนะ